เพราะนั้นมนุษย์ก็เกิดแบบโอปปาติกะก่อนแล้วก็มาชรัมพุชะ คราวนี้ก็พูดถึงพืช พืช ก็เกิดแบบ พืชคือสิ่งที่มีชีวิตที่ไม่มีจิตใจนะ
ครับ
ก็เกิดแบบโอปปาติกะเหมือนกัน พืชชนิดแรกที่เกิดขึ้นก็เป็นต้นบัว
อ๋อ
ต้นบัวนะ
ครับ
ไม่ใช่สายบัว
อ๋อต้นบัว
เป็นต้นบัวหรือบัวต้นกับ มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็มีใบบัวมีดอกบัวเลย
โอ้
เกิดขึ้น
ครับ
และเมื่อแผ่นดินเริ่มคล้ายๆยาคูข้าวยาคูเลย คือมี ชื้นๆแฉะๆหน่อยก็ ค่อยๆแปลสภาพกันไป บัวจึงเป็นต้นไม้ชนิดแรกของโลก เกิดขึ้นเพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่า กัปนี้ควรจะชื่อว่าอะไร
อ๋อ
ชื่อของกัปก็ ดูที่ดอกบัวมีกี่ดอก หมายถึงจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ในโลกนี้เนี่ยกี่พระองค์ในกัปนี้
อ๋อ
แล้วก็ตั้งชื่อกันอย่างนั้น อย่างของเรานี่ มีห้าดอก ก็จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้นห้าพระองค์กัปนี้ก็เลยเรียกว่าภัทรกัป พอบัวเสร็จ ถัดมาก็ เมื่อมนุษย์เลิกกินดิน ง้วนดินเคลือดิน พืชถัดมาก็ ข้าวสาลี ข้าวสาลี ที่ไม่มีเปลือก แต่ว่ามีเยื่อบางๆหุ้มอยู่ คล้ายๆเปลือก เพราะนั้นเวลากินกินได้ ทั้งเม็ดเลย เหมือนแตงกวานะมีเปลือกบางๆอย่างนั้น แล้วก็ เม็ดใหญ่ต้นใหญ่ คราวที่แล้ว ได้หลายฟังขนาด ยางนาใหญ่ๆต้นตาลสูงๆยางนานะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
รูปทรงก็เหมือนต้นข้าวสาลีปัจจุบัน แต่ก็ใหญ่ รวงก็ มีระเบียบเม็ดขึ้นเป็นระเบียบ เมล็ด เมล็ดหนึ่งก็ใหญ่ ใหญ่ขนาด รับประทานกันได้ สามถึงห้า คน
ครับ
มนุษย์ในยุคนั้นก็ตัวโต กว่ามนุษย์ยุคนี้มาก แล้วก็ มี ความนุ่มข้างใน
ครับ
เหมือนขนมปังอบที่หอมหวาน
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
หอมหวานมันเลย อร่อย กลิ่นก็หอม
ครับ
แล้วก็มีโอชารสมีวิตามินอะไรต่างๆบำรุงที่จะทำให้มนุษย์อายุยืนแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็จะเกิดในฤดูกาล ฤดูสบาย เพราะตอนนั้นยังไม่มีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว
ครับ
เขาเรียกว่าฤดูสบาย
สบาย อ๋อ
ฤดูสบายนะ
ครับ
ไม่รู้จะเรียกไง
ครับ
ข้าวต้นกับนี้จึงเกิดขึ้น แล้วหลวงพ่อก็เล่าเลยมาถึงว่า มี หลวงปู่หนึ่งหกเจ็ด
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เอาเมล็ดข้าว มาร่วมบุญแต่มันอยู่ในยุคที่มีเปลือกแล้วมันไปปลายแล้ว
อ๋อ
แต่ก็ใหญ่ขนาดศอกหนึ่งเนี่ยหนึ่งศอก มีเปลือก เพราะฉะนั้นเมื่อ มนุษย์ ในยุคนั้นรับประทาน ข้าวสาลีไม่มีเปลือกก็แข็งแรง สดชื่นทีเดียว ดับความหิวดับความกระหายกระสับกระส่ายเหน็ดเหนื่อย อุณหภูมิอะไรต่างๆซึ่งมันก็ดีอยู่แล้วแหละ เราป้องกันโรค มีผิวพรรณวรรณะแจ่มใส ต่อมาพอคนเกิดมากขึ้น เกิดมากขึ้นก็ เริ่มมีการ ตุน
ตุนครับ
ตุนเพราะกลัวสมาชิกในครอบครัวเนี่ย จะไม่พอรับประทาน กับตุนเพราะขี้เกียจ ไปบ่อยๆอย่างนั้นน่ะ เพราะนั้นก็เอามาตุน พอเริ่มตุนมนุษย์เริ่มมีความเห็นแก่ตัวแล้ว
ครับ
เราจะเห็นว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยเป็นไปตามกิเลสกรรมวิบาก เมื่อมีกิเลสกล้า กระทำการตุนด้วยความเห็นแก่ตัว วิบากก็เกิดขึ้นคือเมล็ด เปลี่ยนเล็กลงเปลือกเริ่มแข็ง ฤดูกาลก็
มี
เริ่มร้อนเริ่มมีฤดูร้อนก่อน
ครับ
จำได้ป่ะจ๊ะเนี่ย
จำได้ครับ
อันนี้ทบทวนแล้วเนี่ย มีฤดูร้อน แล้วพอกิเลสกล้ามาก็ร้อนมาก พอร้อนก็มีการระเหยของน้ำ ฤดูฝนก็มา
ฝน อ๋อ
ก็จะเรียงกันมาอย่างเงี้ย
ครับ
ร้อน
ฝน
ฝนหนาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้ตอนนี้แหละ ข้าวก็เล็กลงไปเรื่อยๆกิเลสมนุษย์ก็กล้า ข้าว เริ่มหดหายไป เป็นหย่อมๆการปกครองก็เริ่ม มีซับซ้อนขึ้น มีการแบ่งเขต เขตแดน เขตการทำกสิกรรม มีการรวบรวมสมัครพรรคพวก ตั้งเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นก๊กเป็นเหล่า แล้วก็ เริ่ม ลักขโมยกัน ก็อาหารมันเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ย
ครับ
เริ่มลักขโมย พอเริ่ม ขโมยก็ จับได้ก็มีปากมีเสียง ทะเลาะวิวาทกัน ก็มีการฆ่ากันทำร้ายกันเบียดเบียนกัน ก็มีผล ทำให้โอชารสก็ถอยไป เพราะนั้นใครที่รับประทานที่ก็ยังมีศีลมีธรรมอยู่ ผิวพรรณวรรณะก็ผ่องใส สวยงามกว่า พวกที่ไม่ผ่องใสก็เริ่มมีความแตกต่างของผิวพรรณ ความรักความชอบก็ เริ่ม ผิดศีลข้อที่สาม
โอ้
พอถึงตอนนี้เข้า กิเลสกล้ามากเข้ามากเข้า ตอนนี้แหละ พืชผักผลไม้เริ่มเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
ตามภูมิอากาศและภูมิประเทศ พอมนุษย์ตัวนั้นมันกระจายไปอยู่ทั่วโลก หน้าตาผิวพรรณเริ่ม จะแตกต่างกันละ เพราะกิเลสมันกล้าแต่เดิมเหมือนเหมือนกันนะ
ครับ
ค่อยๆแตกต่างกันไปทีละเล็กทีละน้อย แต่ผลไม้ในยุคแรกๆเนี่ย ก็ยังดีอยู่นะเหมือนอ้อยที่ยกตัวอย่าง คือในปล้องนั่นนะ พอฝานก็ เทเข้าปากได้เลย
ครับ
มันเป็นน้ำ แล้วอ้อยก็เรื่อยๆมาเสื่อมลงมาเรื่อยๆจาก อ้อยดื่มก็มาอ้อยเคี้ยว
เกี่ยวครับ
จากอ้อยเคี้ยวมาอ้อยคั้นจากอ้อยคั้นมาอ้อยหีบเลย
ครับ
มันแข็งขึ้นกระด้างขึ้น ตามกิเลสของมนุษย์ ต้นไม้ที่เกิดขึ้นในยุคแรกก็เกิดแบบโอปปาติกะเหมือนกัน
ครับ
เหมือนมนุษย์นี่แหละ คือจะมีผู้เลี้ยงคำว่าผู้เลี้ยงนี่เขาเรียกผู้เลี้ยงมนุษย์นะ ฟังผ่านๆไปก่อน จะยังไม่อธิบายตอนนี้เดี๋ยวเรื่องมันเยอะ ไม่ใช่เทวดานะ ก็เป็นกายสิทธิ์ ก็จะเอาบุญบาปของมนุษย์เนี่ย เอามา ประกอบตามหลักวิชาเขาแล้วอธิษฐานเอาตรงนี้เราจะเข้าใจง่ายหน่อย คือก็ทำตามหลักวิชาเขาเนี่ย แล้วก็จะปรุงเอา ผลหมากรากไม้อะไรต่างๆตาม บุญและบาปของยุคนั้น
อ๋อ
เพราะต้นไม้ก็เกิดแบบโอปปาติกะเหมือนกัน เหมือนมนุษย์ก็แบบโอปปาติกะ และหลังจากนั้นมันก็ เมื่อกิเลสกล้ามาเข้ามาเข้า มันก็เกิดขึ้นมามากพืชผักผลไม้ แต่เดิมมนุษย์ รับประทานข้าวอย่างเดียวตอนนี้ก็เริ่ม รับประทานข้าวกับกับโดยมีผักผลไม้เนี่ย ผักผลไม้ก็ตอนนั้นแค่เป็นเครื่องแกงเครื่องเครื่องเคียงเครื่องเอาไว้แนมแนมไว้แค่นั้นเอง
ครับ
รับประทานกันอย่างนั้น ยังไม่ถึงกับทำด้วยให้สุกด้วยไฟ ยังไม่ถึงขนาดนั้น เขาก็ปรุงขึ้นมาแล้วก็รับประทาน มนุษย์พอมีกำลังขึ้นไม่คิดเรื่องอื่นแล้วมันก็คิด เรื่องขยายพืชพันธุ์มนุษย์ไปเรื่อยๆทีนี้ คนก็กิน ข้าวกับ กับข้าวเลยใช่ไหม
ครับ
มีพืชผักผลไม้ นี่ต่อมา